ชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อมคนทูลฝ่าละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรเจ้าหน้าที่กรมประมง พร้อมทั้งประชาชนชาวจังหวัดเดิมบางนางบวช ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกเทศมนตรีมอบหมายให้ผม มาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่อง
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา
ช่างภาพจับภาพนะครับเข้ามาเลยครับ ขอบคุณครับมาชุดต่อไปมาเลยนะครับ
1 2 3ครับ พี่แอ๋วต้องแล้ว
เขาบอกให้ปล่อย3 ครั้งนะท่านพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ท่านผอ.ศูนย์บอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ 1 2 3ไปแล้ว
ดูกันได้เลยอ่ะ มาเสร็จแล้วถอยเสร็จแล้วถอย เสร็จแล้วถอยลูก มาเทด้วยมาเทด้วยกัน
ผู้ถ่ายดูด้วยนะ
ถ่ายหนูด้วยนะ ไม่เอาใช่ไหมเจนนี่
เร็ว